สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำข้าวนะครับ พอดีถึงตอนแลงแล้ว ก็จะมาทำข้าวกินกันสำหรับสองคนนะครับ ก่อนอื่นเราก็นำข้าวมาแช่น้ำ แล้วก็อนามัยให้สะอาดนะครับ อนามัยให้สะอาด จากนั้นก็นำข้าวนะครับมา แล้วก็นำน้ำที่สะอาดนะ มาเทใส่ ให้สังเกตนะครับ เวลาเราจะหุงข้าวนี้ น้ำจะเดือดขึ้น แล้วก็เราจะให้มันกลายขึ้นมาประมาณหนึ่งข้อมือนะครับ หนึ่งข้อมือ ให้หนึ่งข้อมือนี้นะครับ ตามที่ผมเคยหุงข้าวมานะครับ หลังจากนั้นเราก็นำกระทะหุงข้าวนะครับ ไปใส่ที่ปลั๊กเสียบไฟนะครับ ปลั๊กเสียบ หลังจากนั้นให้สังเกตที่ตรงมันจะหลั่น เราต้องกดลงนะครับ หลังจากนั้นเราก็เสียบปลั๊กครับ เสียบปลั๊ก เวลามันเดือดๆ เวลาข้าวจะสุกแล้วมันจะหลั่นเองนะครับ จากนั้นครับมันก็ถึงเวลาแล้วครับ ประมาณสัก 20 นาทีนะครับ เราก็จะมาดู เพราะว่ามันหลั่นแล้วนะครับ มันหลั่นแล้ว หลังจากนั้นเราก็ทำไม้ช้อนนะมาคนๆ เพื่อให้มันสุกดีนะครับ สุกละเอียด แล้วก็งดงามขึ้นนะครับ เพราะว่ามันจะอ่อนโยนมากครับ เวลาเคี้ยวนะครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับ วิธีหุงข้าวครับ